สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับช่อง nongkamm channel นะเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูนะครับ ไข่อุบนะครับ รอติดตามชมได้เลยนะครับ ครับขั้นตอนแรกเราก็จะตั้งกระทะนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ขมิ้นลงไปนะครับ ผงขมิ้น อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศนะครับ ก็หอมแขกกับกะปินะครับ เราจะใส่ลงไป ใส่หอมแขกลงไปก่อนครับ ตอนนี้ก็จะใส่กะปินะครับ ตอนนี้เราก็ใส่ ตอนนี้เราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปนะครับ แล้วก็คนให้ให้มันสุกนะครับ คนไปเรื่อยๆจนมันสุกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันสุกแล้วนะครับ แล้วก็เราจะใส่ไข่ลงไปนะครับ ปรุงเครื่องด้วยนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็จะปรุงเครื่องด้วย เกลือนะครับ เกลือ แล้วก็ผงนัวนะครับ ผงชูรสนะครับ เยอะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คนจนมะเขือเทศกับหอมแขกสุกนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีแค่กะปิ เกลือ แล้วก็ผงชูรสแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เครื่องแกงก็จะมีมะเขือเทศกับหอมแดงนะครับ เอ่อ หอมแขกครับผม ขออภัยนะครับ ครับตอนนี้ก็มะเขือเทศกับหอมแขกได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไปนะครับ แล้วก็ คนให้มันเข้ากันนะครับ ครับ อันนี้เป็นเมนูง่ายๆนะครับ ช่วงนี้ เมนูประหยัด ช่วงโควิดนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ให้มัน ให้เครื่องเครื่องแกงเอ่อ เครื่องปรุงเข้าในเนื้อของไข่นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่พริกป่นไปทีหลังนะครับ เราจะแบ่งให้nongkammนิดนึง ครับ แล้วเราก็จะใส่ พริกป่นลงไป เพิ่มความเผ็ดนะครับ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่ ถ้าไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะครับ เอ่อ ทุกท่านสามารถที่จะทำตามนี้ได้เลยนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็จะแบ่งให้nongkammนิดนึงนะครับ นี่ nongkammกินได้ทุกอย่างเลย เผ็ดนิดหน่อยแกก็จะกินนะครับ แต่ว่ากวนเผ็ดเยอะเราก็เลยแบ่งไว้ก่อน ครับ ที่เหลือก็เราจะใส่พริกป่นลงไปนะครับ ช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่าน รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ล้างมือบ่อยๆนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ กับช่องnongkamm channel นะครับ อันนี้ก็ถ้าใส่พริกป่นก็เสร็จแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็จะใส่พริกป่นลงไปเลยนะครับ เพิ่มรสชาติความจัดจ้าน
จุนติ
ฮะ
พอละ
พอแล้วเหรอ ครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กับช่องnongkamm channel นะครับ วันนี้ก็ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ